ก็ขอเจริญพร วันนี้ก็เป็นอีกหลังคาเรือนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ เพราะอยู่กันสองตายาย ในส่วนลูกก็อยู่ แต่ก็เรื่องงานเรื่องการก็ไม่ค่อยมีทำ ค่อนข้างอัตคัด เพราะเนื่องจากว่ารับจ้างเขาทานก็ไม่ค่อยมี บ้านอย่างนี้ก็จะมาบ่อย กับนายอำเภอก็ดี กำนันก็ดี หรือเมื่อก่อนนี้เป็นผู้ใหญ่จำรัส แก้วกันไล่ ก็ได้การสนับสนุนจากเสี่ยต้นและเสี่ยเหน่ง เสี่ยตุล แล้วก็ลูกๆหลานอาตมาเอง โดยที่ช่วยกันทำบุญ แล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัทอาตมามาร่วมจัดโครงการแบบนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะเป็นโครงการที่อาตมาทำขึ้นเพื่อให้เป็นโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน เป็นโครงการของนายอำเภอด้วย และเป็นโครงการที่อาตมาอยากทำมานานแล้ว เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นี่แหละ ได้ตอบแทนญาติโยมผู้ยากไร้จริงๆ เพราะอาตมาเองก็เคยจนมาก่อน เคยลำบากมาก่อน เคยที่ไม่มีข้าวทานมาก่อน เคยได้รู้สึกถึงความลำบากมาก่อน เลยอยากจะทำสิ่งเหล่านี้ให้แก่ประชาชน หรือผู้ยากไร้ได้รับสิ่งต่างๆที่อาตมาได้ทำ ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนได้รับผลบุญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าบ้านยายเป็นอย่างไรบ้าง อยู่สองคนตายายเอง ก็เป็นยังไงบ้างแล้ว นอนแล้วหรือไง สาธุ โมทนาสาธุ วันนี้เอาข้าวมาให้นะครับ
ครับ
เข้าใจ
ครับ
รู้ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ ก็สิ่งไหนที่อาตมาแบ่งเบาภาระได้ อาตมาก็แบ่งเบานะครับ ลูกศิษย์อาตมามาร่วมทำบุญ อาตมาร่วมทำบุญ ยุฟุกยืนด้านนี้ลูก ยืนด้านนี้ หันหน้ามาหาพระอาจารย์ลูก เห็นข้างหลังพระอาจารย์เขาไม่รู้ว่าเป็นพระอาจารย์ คิดว่าเณร เป็นไงบ้างแล้ว จำได้ไหม จำได้เนาะ โอ้ แข็งแรง ไม่เป็นไร เอาข้าวไว้ทานจะได้แข็งแรงนะ เนาะ ไปเดี๋ยวกลับแล้ว เดี๋ยวไปอีกหลังคาเรือนหนึ่งเนาะ เอาไปทาน ยกไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวนะ ไม่ลืมหรอก เดี๋ยวมาเรื่อยๆ นะ ถ้ามีเดี๋ยวมาหา
ครับ
ไม่ต้องกลัว ฝากคนข้างบ้านไว้บอกก็ได้
ครับ ครับ
ว่าไม่มีข้าวกินแล้ว
ครับ
รู้เปล่า
ครับ
พี่เชียนเขาบอกอยู่
ครับ
พี่เชียนมาหาใช่ไหม
มาครับ
ดูแลสุขภาพ สาธุ ไปแล้วกลับแล้วนะ กลับแล้ว สาธุ ดูแลสุขภาพด้วยนะ โมทนาสาธุด้วยกันเด้อไป